สวัสดีครับพี่น้องลุงป้าอาวอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู่แม่ตู่พ่อสนแม่สน พ่อตวดแม่ตวดนะครับมื้อนี้ ผมสิพาพี่พาน้องมาเบิง นะครับ ต้นไม้มหามงคลนะครับมีชื่อว่า กวักมหาเศรษฐี หรือกวัก มหามงคลเฮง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 และอีกชื่อหนึ่งนะครับ มันมีชื่อว่า บัลลังก์เงินทับทิมทองหรือพี่น้อง ครับผู้ใดเป็นไม้มงคลผู้ใดเอาไปปลูกไว้ประจำบ้านประจำ ที่ทำงานก็ดีนะครับก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่เงินทองไหลมาเทมานะครับ มันเป็นความเชื่อสำหรับ แล้วแต่บุคคลแล้วแต่ คนชอบนะพี่น้องแต่ ความจริงแล้วมันก็เป็น ต้นไม้มหามงคล เฮ่งเฮ่งเฮ่งอีหลีนะครับ สมชื่อของมันล่ะครับพี่น้อง ต้นนี้นะครับ ปลูกไว้ถ้าออกดอก ผู้นั้นสิมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่เงินทองไหลมาเทมา เช่นดังชื่อของมันนะพี่น้องบัลลังก์เงินทับทิมทองนะครับ กวัก มหามงคลเฮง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  และอีกชื่อหนึ่งกวักมหาเศรษฐีนะพี่น้องเนี่ยครับมีดอกพร้อม นะครับปลูกไว้ประจำบ้านไว้หน้าบ้านประจำที่ทำงานก็ได้นะครับ หรือประจำร้านค้าร้านอาหาร นะครับเป็นไม้มหามงคลนะครับ พี่น้องลองเบิ่งนะครับ มันจะมี ดอกอยู่หลายดอก หลายดอกหลายนี่เป็นพุ่มสวยนะครับมีสองต้นนะพี่น้องนี่ต้นหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่ง สองกระถางแตกเป็นพุ่ม นะครับ มีดอกออกมาพร้อม นะครับ มีดอกออกพร้อม มีดอก ดอกมันนะครับ เอาละเนาะนะครับถ้าสนใจก็จะเริ่มไปหามาปลูกได้นะครับประจำบ้านประจำเฮือนประจำที่ทำงานประจำร้านค้าร้านอาหาร เป็นความเชื่อสำหรับ บุคคลแต่ละบุคคลนะครับ ก็ใส่วิญญาณในการรับชมนะพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่เบาอย่างหลายบ่ไหวอย่างห่างบ่ไหวห่างนะครับพี่น้อง ก็ขอจบแค่นี้ ก็ ขอฝากช่องไว้กับพี่กับน้องลุงป้าเอาอาวินเทจ Channel สวัสดีครับ